กราบสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายเกมเศรษฐีเนาะกับตัวละครที่มีชื่อว่านาโอมินั่นเองเนาะก็จะพามาดูว่า ตัวมันสมควรแก่การแลกมาหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ความสามารถคร่าวๆของมันกันก่อนเนาะ ก็ความสามารถแรกเพิ่มการ คมเต่าแม่นยำขึ้น 53% เมื่อเราใช้คู่คี่จะบวกเป็น 10% เนาะ ก็จะกลายเป็น 63 แล้วก็ อีกความสามารถหนึ่ง 80% ป้องกันการเคลื่อนย้าย และ skin ดักจับเนาะ ก็คือการดักนั่นแหละเนาะ ซึ่ง ผม คิดว่ามันก็ดีนะถ้าที่เล่นมาก็ได้ตั้งแต่มาหลาย เท่าที่เล่นมานะมันไม่ค่อยทะลุเท่าไหร่นะไม่เหมือนกับไอหมวกป้องกันเนาะ เรามันก็มีทะลุมาบ้างแต่มันก็แบบไม่ได้ทะลุบ่อยเกินไปเนาะ อันนี้เป็นความสามารถของหมวกกำแพงเหล็กนะใช่ไหม แหละ ถ้าผิดยังไงก็ ทักในบอกคอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็จะเป็นเมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คโดยตรง 90% เปิดโอลิมปิกและดูด4ช่องเนาะ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้าม ตก อันนี้เนาะเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน 50% เพิ่มค่าผ่านทางแพงขึ้น หรือเขาเรียกว่า buff มะนาวเน่าเนาะก็คือเมื่อเคลื่อนย้ายเนี่ยจะทำให้เพิ่มค่าใช้จ่ายมากขึ้นก็คือ ตอนแรกมันจะติดคูณ2แล้วพอเราสมมติเราทอยเบิ้ล12ไปฝ่ายตรงข้ามทอยเบิ้ล12ไปรอบหนึ่ง พอทอยเสร็จปั๊บมันก็จะเพิ่มพอทอยเสร็จอะไรเสร็จมันก็จะเพิ่มเป็นคูณ4แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นวนไปเรื่อยๆสูงสุดอยู่ที่16เนาะ ซึ่ง ค่าผ่านทางซึ่งมันจะเพิ่มอะไรบ้างไอ้คูณ2มะนาวเน่าเนี่ยก็คือจะเพิ่มเกี่ยวกับค่าผ่านทางค่าก่อสร้างค่าซื้อต่อค่าใช้ฟังก์ชันเช่นการบิน ไอ อะไรวะเที่ยวรอบโลกอะไรแบบนี้แล้วก็ ค่าใช้จ่าย skill เช่นบัตรเชิญโฮมปาร์ตี้รองเท้าโรลเลอร์สเก็ตโรลเลอร์เพนอะไรแบบนั้นเนาะ แต่จะไม่ นับค่าตำราเรียกตัวแล้วก็ ค่าเดิมพันเกมโบนัสนั่นเองเนาะ จี้เครื่องรางที่ผมจะใช้ที่แนะนำก็จะเป็นปืนฟองปีศาจเนาะบัตรปาร์ตี้อมอรองเท้าโล่แล้วก็ ตัว อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศความสามารถมันจะคล้ายๆกับชาละวันเนาะแต่ชาละวันเนี่ยมันมีปัญญาแล้วก็โอลิมปิกในตัวเนาะ แต่ตัวนี้มันไม่ได้มีโอลิมปิกให้เนาะแต่เป็นมันไม่ได้มีปัญญาให้แต่จะเปลี่ยนเป็นหมวกกำแพงเหล็กให้แทนเนาะ ซึ่งนาโอมิเนี่ยต้องพูดตรงๆว่าตัวมันจะด้อยกว่าตรงชาละวันตรงที่มันต้องพึ่งจี้เนาะก็คือต้องพึ่งปัญญานะถ้าไม่มีปัญญามาช่วยเนี่ยมันจะเล่นค่อนข้างยากเนาะไม่เหมือนชาละวันที่แบบว่าไม่ต้องใส่จี้อะไรไปมันก็ยังเล่นได้นะ แล้วก็นาโอมิเนี่ย มันก็คล้ายๆกับชาละวันซึ่งมันเด่นเรื่องการสลายโล่ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองเนาะ แล้วก็ ถ้าเกิดใครไม่มีรองเท้าโล่มีแต่แป้นยานอะไรแบบเนี้ยมีแต่แป้นยานจี้เดียวเลยก็อาจจะเปลี่ยนรองเท้าโล่เป็นบอลทองเนาะ แต่ว่าถ้าทำไมแนะนำให้มีรองเท้าโล่เพราะมันจะมีโล่2ขั้นบวกกับหมวกก็กลายเป็น ป้องกัน4ขั้นเลยเนาะ แล้วก็จี้สุดท้ายเนี่ยจี้ที่4เนี่ยมันเป็นไลฟ์แต่ละแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของคนเลยอาจจะเป็นปืนฟองปีศาจหรือบางคนเอามาเป็น หมีหรือบางคนเขาเอามาเป็นไพ่ทาโร่ดาแปะก็แล้วแต่เลือกใช้ตามสะดวกได้เลยเนาะ แล้วก็ เนาะแล้วก็แต่ว่าจี้ที่ผมจัดไปก็จะเป็นรองเท้าโล่เป็นยานปัดเชิญแล้วก็จี้ที่4ก็อย่างว่าเลยนะผมไม่มีจี้ พวกไอ้ปืนฟองปีศาจแล้วก็เลยเอาโดรนบริการวิกตอรี่มาใช้แทนก็ความสามารถก็เป็น กักขัง60นะครับเนาะ แล้วก็64เนาะแล้วก็กันวิกก็คือที่ผมเอามาเขาก็เอาไว้กัน พวกวิก one turn kill แบบเนี้ยอย่างน้อยก็กันได้สักหน่อยก็ยังดีนะ ด่านที่จะใช้ก็เป็นด่าน arena เนาะ มาแล้วครับเนาะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
เจอไปทางด้านดาร์กเลนเนาะ โอเคได้เป็นคนที่2เนาะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เอาล่ะโอ้โหนี่จี้เขาจัดเต็มเลยนะ
Double 10
เอาละอันตรายเลยเนาะเพราะว่าถ้าเราพลาดขึ้นมารอบเดียวเนี่ยโดนแน่นอนครับแล้วแปนยานเขาติดทันทีโล่ด้วยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ได้สลายกันยาวแน่รอบนี้เนาะ เฮ้ยแต่เขาไม่มีนะเนาะหมวกป้องกันเพราะฉะนั้นจะสลายง่ายหน่อย
7
ผม จะเปิดด้วยการทอย4ดีกว่าเนาะ
Double 4
สาเหตุที่ปิงเนี่ย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ผมเนี่ยไม่ ทอย12เพราะว่ากลัวออก10เนาะ
ตาฉันแล้ว
เอาละไม่ออกไม่เป็นไรครับเนาะ ทอย 12ไปครับเนาะ
Double 12 ตาฉันแล้ว
อ้าวแปนก็ยังไม่ออกเนาะไม่เป็นไรกะ10ไปเลยเนาะ
10
สวย
กรุณาเลือกฟังก์ชันกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เอาละ มาดูดเขาอีกรอบนึงเลยนะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
รองเท้าโล่ออกด้วยนะครับเนาะ ถ้าเขามีหมวกป้องกันก็หมวกป้องกันหมดในรอบเดียวเลยนะ
เลือกฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
จ่ายไม่จ่ายเลยนะก็คือ เลือกการเชิญนั่นเองเนาะเอาล่ะเขามีป้องกันการโจมตีเนาะไม่เป็นไรเชิญมาเลยครับเนาะ ถ้าไม่มีหมวกป้องกันกันการเชิญไม่ได้เนาะ กักขังไปหนึ่งทีครับยังไงก็น่าจะแตกเนาะ มาดูกันว่าเขาไม่ถึงหน้าท้องฟ้าเลยนะเขาละลายไปเลยนะ
ยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
แน่เสียดายเนาะไม่ได้เห็นความสามารถที่2ทีเนาะ เดี๋ยวเราเล่นกันอีกรอบหนึ่งเผื่อว่าความสามารถที่2จะออกเนาะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวผมค่อยตัดไอ้ส่วนที่เป็นผมคลิปเก่าที่ผมอัดไว้เนาะเพราะผมอัดไว้แล้วคลิปหนึ่งแต่ว่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ทางด้าน ไมค์ผมไม่ได้ตั้งค่าเกมเนาะเสียงเกมเรามันดัง
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ปิดไมค์หมดเลยเนาะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
แล้วเจอเป็นทางด้านเจ้าหญิงมาโยเนาะลูกรัก GM เลยแหละ
Double 10
ตัวนี้เป็นลูกรัก GM เลยก็ว่าได้เนาะ ต้องระวังอิทธิฤทธิ์ของหล่อนให้ดีเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมเคยเห็นเพื่อนเอามาโยมาเล่น one turn kill บ่อย แล้วได้ผลด้วยนะประเด็น
5ตาฉันแล้ว
ผมว่าทอไม่กล้าเสี่ยงเลยอะไม่เป็นไรฮะเสี่ยงเลย อ้าวแล้วได้ด้วยครับเนาะ
Double 12
ต้องมั่นใจในการ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โอเคสัญญาณออกเลยครับเนาะ
กรุณาเลือกสร้างแลนด์มาร์คทีมอบรางวัล
ในรอบเดียวก็ได้ เขามาเลยเนาะเมืองเท่าไหร่วะ 30M เอง ขังไปครับเนาะ หลบละลายเลยไหม ตัดการ์ดไปน่าจะไม่อยู่แล้วแหละ
สุดยอด
กู้ไปแต่ไม่ติดล็อกมะนาวเน่าเนาะไม่เป็นไรครับเนาะ
ไม่นะ
อุ้ย อัญมณี 5% แสดงผล
ยึดพื้นที่ เลือกพื้นที่สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าวมันโดดไม่ได้เนาะ ไม่เป็นไรครับเนาะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เอาเขาลงมาเลยครับแล้วเขามีป้องกันเนาะ โอ้ my god
Double
ป้องกัน 40นี่อันตรายมากเลยนะ
2สุดยอด
อย่า
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไม่ได้เนาะเราไม่ได้เห็นความสามารถเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปอีก map หนึ่งเนาะไม่ใช่ map นี้นะ ไปเป็นอีก map หนึ่งดีกว่าเนาะ map รถไฟเนาะ ปรับใหม่รถไฟเนี่ยสามารถสร้างได้พร้อมกันใน turn เดียวเลยนะ โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะน่าจะมือลั่นแน่เลย อย่า map รถไฟเนี่ยมันไม่สามารถใช้หมวกป้องกันกันได้นะมันใช้แค่มันกันได้เฉพาะโล่เนาะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นาฬิกามันดังพอดีเป๊ะเลย ค้างอ่ะโอ้ กระตุกจัง ขออภัยด้วยครับมันค่อนข้างกระตุกเนาะ แป๊บนะแป๊บนะ โอเคนี่ไงรถไฟสายด่วน มาเร็วมาต่อกันเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกเกมหนึ่งนะเกมสุดท้ายแล้วมาดูกันว่าความสามารถจะออกไหมเนาะ
มาดูกันว่าใครจะ
เจอเป็น Pink Fairy Stella เนาะ
ได้เล่นก่อน
เดี๋ยวถ้าเราได้ทอยโอเคเราได้ทอยก่อนเนาะ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ทอยก่อนแล้วค่อยมาดูจี้เนาะขอดูคร่าวๆหน่อยโอเคคร่าวๆเห็นแล้วเนาะว่าเขาจะเต็มมาเลยเนาะ เปิดมาทอย 12ไอ้ทอย10มาก่อน
Double 10 ตาฉันแล้ว
โอเคกะ12ไปเนาะ
Double 12ตาฉันแล้ว 3
โอเค ผมจัดไว้ที่
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้
เลือกสถาน
12 แล้วกันเนาะ
แล้วจัดเทศกาลปลาย
ที่จัดเทศกาล
ไม่เนาะ
ทางได้แล้ว
เห็นไหมครับเราสามารถ ลากได้ใน turn เดียวเลยเนาะมันค่อนข้างจะ combo กันเลยเนาะ โอเคสร้างเมืองคู่ไว้ก่อนเนาะ ปั๊มปะดำปั๊มปั๊มปะดำปั๊มปั๊มปะดำปั๊มปั๊ม ความเอามาดูจี้เขาก่อนเลยเนาะเข้ามาเป็นทางด้าน แผ่นยานสีทองเนาะแล้วเปิดการทอย10เนาะ
Double 10
ขังไปเนาะขังดีมากเลยเนาะหมวกสงกรานต์แล้วก็แกไม่ได้คิดตั้นรองเท้าโล่เนาะ
ยอด
โอเคครับเนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ยังเพิ่งฝังจี้เสร็จเขาล้มละลายไปแล้วนะเขาทอย12ไปเนาะเมื่อกี้ แต่ว่ามันออกมา10นั่นคือสาเหตุที่ผมไม่อยาก เสี่ยงเนาะ อันตรายมากเลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอามาอีกตาหนึ่งเนาะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เอาละโอเคเห็นจี้คร่าวๆแล้วเนาะเดี๋ยวเราทอย10ก่อนเข้ามา2เนาะ
Double 12
อ้าวผมจะทอย 10แล้วแต่ว่า <laughs> เกตเลยไปนิดนึงเนาะพลาดเองไม่เป็นไร โลออกด้วยนะ
สามารถสร้างสถาน
สร้างแลนด์มาร์ค
สวย
เลือกสถานที่จัดเทศ
ต้นทางได้แล้ว
โอเค
กาล
จัดเทศกาล ตาฉันแล้ว Double 12ตาฉันแล้ว
เอาละถอย9ไปอีกรอบนึงครับเนาะ
9
ลุ้นว่าแปนยันจะออกไหมเนาะ ไม่ออกครับไม่เป็นไรเนาะ พอตั้งแต่ทอย10 เก็บเมืองไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
Double 10
เอามาเป็นทางด้านหมวกฟาโลแล้วก็
เจ๋งอะ
ตามไม่เคลื่อนย้าย
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
เครื่องขยายสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็ปัญญาเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปัญญานี่เกลือกันแล้วเนาะ เว้นไม่กี่เว้นที่ผ่านมาปัญญาเพิ่งมาเนาะ มันก็เลยจะเห็นได้แค่เหมือนเกลือ
Double 12 เย
อุ้ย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 ไม่เพิ่ม
้
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
เลยเหรอ ติดรัวๆติดรัวๆติดไม่เกรงใจ
สร้างแลนด์มาร์ค
จะลากเลยไหม ว่าเขาน่าจะไม่ลากนะ โอเคได้ warp กลับเมืองนะ เขาจะ warp หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราน่าจะได้เห็น skill ดักจับเนาะ
11
เขาจะสร้างไหมเนี่ยโอเคไม่สร้างนะ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวตัด12ไปเลยเนาะ
Double 12ตาฉันแล้ว
สวยครับ ไม่เป็นไรครับ อุ้ยทอยวืดนั่นจริงๆต้องทอย2อ่ะ
4
ไม่เป็นไรครับเนาะ โอ้ไม่เป็นไรเลย ทับถมไป 80% แล้ว น่าจะไม่ได้เห็นความสามารถแน่เลย
Double สร้างแลนด์มาร์ค
โดนลากแล้ว
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
เนาะเห็นไหมผมจะไม่ไปเพราะผมใช้โล่กันเนาะ คือถ้าเป็นหมวกกำแพงเหล็กอะมันจะไม่กันแต่ถ้ามีโล่มันจะกันให้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะดูดผมไหมเนาะ
9
อ้าวแล้วถอยลงแบบนี้ โดนนะครับ โดนบริการไปครับเนาะ โดนขังอีกแล้วเนาะ ตัดชึกเขาให้เนาะ จะอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวจะล้มละลายไปเลยเดี๋ยวดูกันนะ
สุดยอด
เดี๋ยวจะล้มละลายไปเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูช่วงที่
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
อัดไว้คลิปหนึ่งเนาะ เดี๋ยวตัดไปช่วงกันนั้นกันเลยดีกว่าเนาะ let's go เมื่อกี้ผมอัดแล้วแต่ว่าลืมกดเนาะโอ้โหไม่เป็นไรครับอัดใหม่เนาะเดี๋ยวมาดูกันใหม่เนาะพูดไปตั้งนาน <laughs> ลืมกดอัดคนอะไรเนี่ย เอาละผมขังเขาได้เนาะอันนี้เป็นคลิปเนาะ ผมขังเขาได้เสร็จแล้วก็เขากู้ครับจ่ายเรียกเขาลงมาครับรอบนี้ขังอีกรอบนึงแต่ติดมะนาวเน่าไปนะฮะเห็นไหมครับ 50% เนาะคุณจะเห็นเหมือนคล้ายๆกับหัวคูณ2นะฮะเมื่อกี้ เนาะ เดี๋ยวเชิญเขาลงมาครับเขาติดนั้นอีกรอบนึงครับ ปั้งก็มีคล้ายๆคูณ2อยู่บนหัวเขาเนาะ ดูดีจะเป็นหัวคูณ2บนหัวเขาเนาะ 50% เนาะ 50% เดี๋ยวถัดไปตอนที่เขาทอยกันเลยดีกว่าเนาะ เขาปล่อยลงมาครับเห็นไหมเขาทอย5นะเมื่อกี้อ่ะ แล้วพอปล่อยลงมาก็กลายเป็นคูณ4แต่หมดเมืองเขาเนาะ เอาล่ะผมทอย12ไปเรื่อยๆเนาะ โอเคกด2เอา12ไปเนาะไม่เป็นไรครับเนาะเรื่องปกติในเกม เมือง 16M เนาะถ้าเป็นเมืองคูณ80เนี่ยผมแตะได้เลยนะ กด8ไปเนาะจริงๆผมพลาดนะจริงๆผมควรทอย6เพราะว่า ถ้าทอย6แล้วได้บัตรเชิญเนี่ยผมจะสามารถเชิญเขามาให้ล้มละลายได้เลยเนาะ และรอบนี้ โอเคไม่มีอะไรป้องกันอะไรออกเนาะป้ายสีหรือเปล่าป้ายสีเขาเหลือหรือเปล่าป้ายสีเหลืองเนาะหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ติดบัฟมะนาวคูณ4อยู่นะ จะทอยอะไรไปจะทอย12ไปสร้างเมืองหรือเปล่า ดูเขามีอยู่ประมาณ 17M นะครับเนาะสร้างเมืองนี้ไปครับโอ้โห สร้างไป 5M เลยนะครับนี่คือมะนาวเน่าก็ส่งผลต่อค่าก่อสร้างด้วยนะครับเนาะที่อ่านไปข้างต้น ซึ่งเราจะได้เห็นแล้วว่ามันส่งผลแค่ไหนเนาะ ยิ่งคูณมากยิ่งเห็นผลเนาะ อ้าวแล้วเขาย้ายการย้ายของพวกบอลทองหรือย้ายกลับเมืองแบบเนี้ยก็นับด้วยนะ ถือว่านับเหมือนกันเนาะเอาแล้วก็ทอย8เนาะ มีอยู่ 12M พอหรือเปล่าเนี่ย พอหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่พอครับเนาะ โอ้ เมืองนี้เกือบ เมือง M นิดๆเนาะ เกือบ 2M เจอ3คูณ16เข้าไปเนาะ ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ย โดนไปเกือบ 20M เนาะ เอาล่ะครับเนาะนี่ก็จะเป็นคร่าวๆเนาะ ของความสามารถมะนาวเน่าเนาะ คือต้องไปหาดูเพราะเนื่องจากเราลองไปหลา3เกมแล้วเนาะหาไม่เจอสักทีหนึ่งเนาะ ตัวนาโอมิเนี่ยผมอยากจะบอกว่าตัวนี้ก็ถ้าไม่มีชาละวันก็ควรค่าแก่การ เก็บไว้ในคลังเหมือนกันนะครับเนาะ ควรค่าแก่การเก็บไว้ในคลัง แต่ข้อเสียของมันเนี้ยก็จะเป็นการที่แบบว่ามันต้องพึ่งจี้ก็คือจี้ปัญญานั่นเองเนาะตัวมันค่อนข้างต้องพึ่งจี้เนาะ แล้วก็มีกิจกรรม 7 วันแห่งความสุขเนาะก็มีดาร์กเลนราชาก๊อปปี้ก็อย่าลืมไป login กันด้วยนะครับเนาะ สำหรับนี้ก็สำหรับใครที่ มีนาโอมิกันอยู่ก็หวังว่าจะพอเป็นแนวทางในการจัดจี้คร่าวๆได้นะครับเนาะก็อาจจะจดตามผมก็ได้นะครับ หรืออาจจะไปประยุกต์ใช้ก็ได้เนาะแต่หนึ่งอย่างที่ต้องมีคือปัญญานั่นเองนะครับเนาะ สำหรับใครที่ ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้เสียงมันเบาหรือยังไงเนี่ยก็บอกได้นะครับเนาะเพราะว่าผมอัดมาประมาณ 3 รอบแล้วมั้งเนาะ2รอบแรกคือมันมีเสียงกวนเนาะ โอเคครับเนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายลาตรีสวัสดิ์จ้ะ